ก็เอ่อ <coughs> โอเคฮะก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็เนื่องจากว่าในครั้งนี้ครับผมได้มือถือมาใช้มาใหม่นะผม ก็เลยทำให้ผมเนี่ยนะครับ สามารถที่จะใช้แอปอัดหน้าจอได้นั่นเองนะผม ซึ่งก็โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม ก็ส่วนรูปโปรไฟล์นี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะก็คือเขาเป็นรูปแฟนผมนะฮะ เป็นแฟนของผมเองนะฮะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผม เลื่อนมาตรงนี้ จะว่าไปดูมือดูเหมือนผมจะลืมเบาเสียง มือถือนะฮะ แต่เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะครับผม เมื่อกี้นี้ก็จอดำไปทีนึงนะฮะ เป็นแนวสปุ่มขยายเลย เสียงเบา ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมว่าน่าจะได้ เพราะว่ามันผมลองดูแล้วมันรู้สึกต่างมากนะ พอ ไหนๆเพลงนี้มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมว่า เราเล่นกันเลยนะครับผม เอาเพลงนี้นี่แหละโอเค โอ้ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะ มา ตั้งใจฮะตั้งใจตั้งใจฮะ เอา <laughs> อืมตายเถอะ โอ้ยโห เออไม่นะโอ้คุณผู้ชมมาเกิดอีกแค่นี้เดียวเองนะผมโอ้ตายแล้วอืม เอาไงดีนะ <laughs> เออ อืมแล้วก็ขอลองเล่นเพลงอื่นบ้างนะโอเคครับ อุ้ยเอา คือผมกังวลว่าเสียงเกมเออเสียงเกมมันจะดังนะฮะ มา นี่ ต้องกดอุ้ยโอ้กดกดกดไม่โดนแล้วนะฮะโอ้ อุ้ย อุ้ยเอาเจ็บเจ็บ ไม่นะ ความยากของเพลงเพลงนี้นะก็คือ เราต้องกดพร้อมกันนะฮะแล้วเราต้องกดให้ตรงด้วยนะฮะ นั่นนะ โอเคแต่ยังได้อยู่นะฮะยังได้อยู่ อืมอืมอืม อืม อืม อู้ย อู้ ตายเลยนะฮะโอเคมา โอ้ โอ้ โอ้ยอย่าพลาดครับผม อย่าพลาด คลิปทีวีผมอู้ อู้โอ้ไม่อะฮะกำนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวผมคือในความคิดผมเนี่ยคือผมคิดว่าเออน่าจะต้องซ้อมเล่นก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะ อืมไงต่อดีนะอืม อ่าโอเคขึ้นมาอีกแล้วนะฮะเอ่อใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะว่าเมื่อกี้นี้ที่มันขึ้นมาเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะฮะ ที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมดำๆนะฮะ มันมันเขียนว่าอะไรนะฮะ มันชอบขึ้นมานะครับผมโอเค เอ่อเอาเพลงที่ผมไม่ได้เล่นแล้วกันนะเอาเพลงนี้แล้วกันนะครับผม อืม ผมว่ามันคงจะไม่ดังเกินไปนะฮะ เกมนี้นี่ผมก็ไม่ไม่เคยเล่นผ่านเลยนะฮะ เล่นผ่านได้แค่สักประมาณหนึ่งด่านนะฮะ ยังไม่แพ้เลยนะครับผม ความยากของมันน่าจะอยู่ที่ประมาณอ่าน่าจะอยู่ที่อ่า ตัวโน้ตนะฮะ ที่มันค่อนข้างจะมาเร็วแล้วก็มาเยอะนะผม บวกกับว่าที่นี่มันจะมาแบบว่าสองอันด้วยนะผม นั่นไง <laughs> พูดยังไม่ถึงเกิดคำแล้วเมื่อกี้นี้เห็นใช่ไหมฮะโอ้โห ให้ตายเถอะโอ้มา อืมอีกสักเพลงนึงแล้วกันครับผมเกมมีเคยผ่านเมื่อกี้นะฮะมา เอาเพลงนี้เอาเพลงนี้ผ่านนะผมมา เกมนี้นี่ผมบอกเลยนะว่าผมอาจจะต้องฝึกกันอีกยาวนะผม ก็โอเคผมก็สำหรับในคลิปนี้นะฮะก็ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมอ่า เฮฟบาย